สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ Gift2kids ก็จะพามารีวิวรถเหล็กกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็นคิวของ Greenlight นะครับ คันนี้จะเป็นอยู่ในคอลเลกชันของ Tokyo Talk นะครับซีรีส์3นี่นะครับเดี๋ยวเรามาดู detail ของแพ็คด้านนอกกันก่อนนะครับ แพ็คด้านนอกก็จะเป็นแพ็คของ Greenlight นะครับ เป็นแบบแพ็คมาแน่นหนาสไตล์ Greenlight นะครับ แล้วก็จะเขียนว่าโตเกียวทอล์ก มีรูปเหมือน เป็นไมค์รถนะครับ ตรงนี้ก็จะเขียนว่า Limited Edition Diecast Metal Chassis นะครับบอกว่าเป็นรถเหล็ก สเกลจะอยู่ที่1:64นะครับ นี่แล้วก็จะมี เจ้ารถคันนี้อยู่ด้านในเป็นรุ่น 1970 Datsun 240Z Rally นะครับ นี่ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังก็จะบอก detail ต่างๆนะครับ ว่า โตเกียวทอล์กนะครับ แล้วก็จะบอก รายละเอียดว่าในซีรีส์นี้มีรถอะไรบ้างนะครับ นี่ก็จะบอก detail ว่า ประเทศผู้จัดจำหน่ายสหรัฐอเมริกานะครับ ประเทศผู้ผลิตจีนราคาอยู่ที่350 บาท นี่เดี๋ยวเรามาดู detail ของเจ้า Datsun คันนี้กันเลยเดี๋ยวครับว่า จะมีรายละเอียดเป็นยังไงบ้างนะครับ เมื่อแกะออกมาแล้วนะครับเราก็จะมีแพ็คด้านในอีกชั้นหนึ่งนะครับที่ใส่รถไว้นะครับ ข้างล่างก็จะเขียนว่า 1970 Datsun 240Z Rally นะครับ นี่แล้วเราก็ สามารถแกะเจ้ารถคันนี้ออกมานะครับ คันนี้เป็นแบบว่าน้ำหนักดีสไตล์ Greenlight เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู detail ที่ด้านล่างกันก่อนนะครับ ด้านล่างก็จะมีเหมือนเลขของ serial number นะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ของ Greenlight อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะมีสกรีนบอกว่าเป็น 1970 Datsan 240Z นะครับ คันนี้จะเป็นเหล็กทั้งคันนะครับนี่ด้านล่างก็จะเป็นเหล็กด้วยนะครับ แล้วก็มีทำช่วงล่างมาได้แบบ สวยเนียนเลยนะครับ นี่เนียนมากๆครับ มาดูที่ตัวรถด้านนอกกันบ้างนะครับคันนี้จะเป็นรถพื้นสีขาวนะครับแล้วก็ตัดด้วยลายกราฟิกแดงน้ำเงินนะครับเป็นสไตล์แบบแรลลี่นะครับ ก็จะมี ด้านข้างก็จะมีโลโก้ของผู้สนับสนุนต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นเบอร์ 301 ที่ตรงแก้มท้ายก็จะมีเขียนว่า Dublin Racing นะครับ นี่ มาดูที่ด้านหน้ากันนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น สไตล์เป็นแบบ แหลมๆนะครับ มีเหมือนลิ้นล่างมาให้ตรงนี้ด้วยนะครับ นี่เป็นแบบลิ้นหน้าสไตล์เรโทรนะครับ ไฟหน้าจะเป็นเหมือนพลาสติกใสๆนะครับ นี่ที่ฝากระโปรงก็จะเป็น ลาย น้ำเงินแดงนะครับแล้วก็มีเบอร์ 301 ที่ฝากระโปรงนี่เซาะร่องมานะครับ ตอนแรกผมนึกว่าจะเปิดได้แต่ว่า ลองเปิดดูแล้วเปิดไม่ได้เหมือนกันนะครับ มาดูที่ด้านท้ายกันบ้างนะครับ นี่ด้านท้ายเป็นแบบ สวยมากๆเลยครับเป็นแบบว่าทำเป็นไฟท้ายแล้วก็มีเหมือนติดสติกเกอร์ decal มานะครับ แล้วก็มีป้ายทะเบียนด้วยนะครับ แล้วก็ที่ สปอยเลอร์ตูดเป็ดนี่ก็จะมีโลโก้ของสปอนเซอร์ต่างๆนะครับ นี่ แล้วก็กระจกจะเป็นกระจกใสนะครับกระจกใสรอบด้านเลย แล้วก็จะมีเห็น detail ด้านในนิดหน่อยนะครับเพราะว่า ตัวนี้ตัวกระจกตรงนี้ค่อนข้างจะเตี้ยนะครับ แต่ก็ยังพอเห็น detail ด้านในนิดหน่อย มาดูที่ล้อกันบ้างนะครับ คันนี้จะเป็นล้อยางนะครับ นี่เป็นล้อยาง ทำเป็นแม็กสีก้านเหมือนเครื่องหมายบวกนะครับเป็นสไตล์แบบ แม็กเรโทรนะครับ นี่เป็นแม็ก เป็นล้อยางทั้ง4ล้อนะครับมีลายที่ยางด้วยนิดหน่อย แต่ก็ ให้ตัวไม่ได้นะครับ นี่นะครับให้ตัวไม่ได้ครับ แต่ก็ สวยงาม detail แบบดีมากๆเลยนะครับ ถ้าใครสนใจเจ้ารถคันนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ Facebook Fanpage Gift2kids นะครับ หรือว่า IG Gift2kids หรือถ้าเพื่อนๆมีคำถามจะสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์ไปถามได้ที่ Line @gift2kids นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบ การรีวิวรถแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ ถ้าเรามีรถคันใหม่มารีวิว หรือว่ามีของเล่นอะไรมารีวิวจะได้ไม่พลาดกันนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ